วันนี้เราจะเดินไปกลาด ก็คือ Old City ของเมือง dubrovnik โอ้โห ดูออฟแต่งตัวแบบว่าครบชุดมากจะไปชกกับใครไม่ทราบ <laughs>
เมื่อซื้อมาตั้งหลายปีแล้ว
หลายปีเลยเหรอ
ได้เลิกเอาออกมาใช้
<laughs> ไม่มีโอกาสใช้ใช่ป่ะ
คือตัว5ชั้นโอเคกางเกงโอเค3ชั้น เหลือแต่มือไม่โอเค เพราะหนาวมือ
วันนี้วันที่ 25 ธันวานะ
อ้อหัวด้วย
หาโอกาสใส่มานานแล้ว
อะไร
อ้าว นี่ไงเสื้อคริสต์มาสน่ะ
อ๋อใช่
ดูดิออฟไม่เคยสนใจเลยว่าจะใส่ชุดอะไรอ่ะ
ก็เห็นใส่อยู่ตั้งแต่เมื่อคืน
<laughs> ไม่เคยสนใจเลยว่าจะใส่ชุดอะไร
ตอนเช้าทักไปแล้ว
เหรอ
มีโบเนี่ยโบเอ้ยผ้าพันคอ
โบที่ไหนเรามันเป็น ผ้าพันคอ ใส่ชุดให้เข้าธีมนิดนึง
ใส่ตั้งแต่นอนแล้ว
<laughs> อย่าไปบอกเขาดิ ไม่ต้องบอกทุกอย่างก็ได้ เดี๋ยววันหลังจะบอกกางเกงตัวนี้ก็ใส่เป็นชุดนอนมากางเกงในกางเกง <laughs> วันนี้วันที่ 25 ธันวาเมื่อวานนี้วันที่ 24 ธันวาใช่ไหมมันก็ต้องใช่สิเนอะจะพูดทำไมวะ มีกลุ่มเด็กๆมาร้องเพลงหน้าประตู <laughs> แต่บังเอิญว่าเราซีลประตูไปแล้วเราเปิดไม่ได้ไอ้ตรงประตูอ่ะมันมีลมเข้าใช่ป่ะทีนี้เราก็เอาไอ้กระดาษอ่ะยัดยัดยัดเข้าไปแบบจนโอ๊ยถ้าจะยัดใหม่ขี้เกียจยัดเว้ยขี้เกียจเปิดก็เลยช่างแม่ง แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เปิดยากนะก็อาจจะแบบเปิดไปเล่นสักหน่อยอะไรอย่างงี้ <laughs> ว้าว เขาเรียกว่าอะไรนะ coast เหรอ coastline เขาเรียกว่าอะไรอ่ะหน้าผา
อ๋อ
ชายทะเลก็ไม่ใช่
อ่า อืม
ตรงนี้ยังมีแม่กุญแจมาคล้องกันอีกเนาะอะไรที่เป็นตะแกรงคล้องหมดเลยใช่ไหม โอ้โหดูวิวนี้สิมีเก้าอี้ให้นั่งด้วยนะ มันสวยมากเลยอะ ตอนนี้เวลาประมาณ บ่ายโมงครึ่ง มั้งเกือบเกือบ2 โมง โอ้โห ดูดิสวยอะ บ้านเราอะอยู่ตรงแถวๆนั้นอะอีกฝั่งนึงนะมองออกมาเห็นทะเลด้วยแหละแต่ว่าต้องแบบว่าเอี้ยวคอมองนิดนึงนะไม่ได้แบบวิวทะเลแบบจะๆไม่ใช่นะแต่แบบโอ้โหดูดิเว้าโค้งเข้ามาแบบนี้มันสวยมาก น้ำทะเลก็สีฟ้าเลย จะถึงไหมเนี่ย วีดว้าววีดว้าวอยู่นะ ดูวิวดิ นี่คือครั้งแรกที่ได้เดิน dubrovnik นะเนี่ย แล้วมันอยู่ใกล้ที่พักเราด้วยอ่ะ สวยมาก
ตรงนั้นเหมือนมีบันไดลงมานะแต่ลงมาได้แค่
<laughs> ได้แค่นั้นใช่ไหมแล้วก็ตกเขาไปเลย Dubrovnik Walk คืออะไร พาทัวร์มั้ง
อ๋อ
เหมือน city tour อะไรอย่างเงี้ย
ก็850 บาท1 ชั่วโมงครึ่ง บอลแอนด์บอล
อ๋ออันนี้คือเดิ
อ่ะ
นกำแพงมีด้วยเหรอ
เป็นกำแพงอย่างเดียว2 ชั่วโมงเลย
อ๋อ Combo Discount
ที่บอก
มีอะไรให้ทำเยอะเลยเนอะนี่ไงนี่ Game of Thrones
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วไอ้สองอันนี้คือที่ไหน
ก็ที่เดียวกันไง
ที่นี่เหรอ
ที่นี่มีด้วยเหรอ ตรงไหนวะ
นั่นแหละเอองง
ที่นี่เขาบอกเป็นที่ถ่ายทำของ Game of Thrones นะ ตอนนี้เวลาอีก 5 นาทีบ่าย 2 We do not accept Euro แสดงว่ามีคนถามเยอะ <laughs> แปะไว้เลยนี่ You can buy bus ticket for the price of 12 Croatian kuna อ๋อ ที่นี่เขาอ่านว่า Croatian kuna ก็คือ kuna เฉยๆเนอะ The ticket is valid for one person for local passenger อ้าว เอ๊ะ transport and for a span of 1 hour from the moment of first register เออคูณ 5 ก็ 12 5 60 60 บาท ได้ 1 ชั่วโมง แต่ว่าถ้าเกิดว่าซื้อเป็น daily bus ticket อะก็คือ 30 คูน่า ก็คือใช้ได้ทั้งวัน 24 ชั่วโมง แต่เราไม่ใช้หรอก <laughs> เพราะเราอยู่ที่นี่อยู่แล้ว
อืม
เราไม่รีบ
ยังไม่รู้ว่ามีอะไรที่ต้องใช้หรือเปล่า
ไม่เราไม่รีบไง ก็คือสำหรับคนที่มาแค่วันหนึ่ง2 วันอะไรอย่างเงี้ย ก็ใช้ก็คุ้มไง ทำไมร้านค้าเขาปิดอ่ะ ตรงนั้นเป็นที่จุดชมวิวโอ้มีขายอาหารแฮมเบอร์เกอร์ อันนี้คือทางเข้าเมืองเก่าแล้ว ทำไมเขาติดป้ายว่าให้ใส่แมสเหรอ Please keep your social distance. Please wear your mask indoor อ๋อ เฉพาะ indoor ใช่ไหม ไม่ได้ให้ใส่แมสข้างนอกนะ
Wash your hand often มีเจลให้ใช่ไหม
แปะแบบแดงมากอะ นี่คือทางเข้าแล้ว
ทำไมเงียบจัง
ทำไมเงียบจังอะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคริสต์มาสเอ๊ะ
คริสต์มาสหรือตรุษจีนอะทำไมมีกลมๆด้วย
Winter เออนั่นน่ะสิเอาใจจีนเหรอจีนไม่ได้มาท่าน
ไม่ มันเป็นกลมๆ ก็เหมือนลูกบอลที่ติดเอาไว้บนต้นคริสต์มาสไง ทำไมเงียบเงี้ย ไม่ได้แบบว่าเข้ามาแล้วแบบว่า โอ้ มีของขายเต็มเลยอะไรอย่างงี้ วาดฝันไว้อย่างดีมาก เหมือนกับร้านค้าเขาก็ปิดด้วยเนาะ บอกแล้วว่าเมื่อวานนี้จะให้มาก็ไม่ยอมมา
เมื่อวานมันเหนื่อยแล้วอ่ะวันก่อนก็พาไปเดินตั้ง10 กว่าโลเมื่อวานก็เพิ่งมาถึงแล้วก็เพิ่งจะบอกด้วยถ้าบอกมาก่อนอาจจะ
ดูสิปิดหมดเลย 25 ธันวาคม
ทำไม25ปิดอ่ะ
เขาก็ต้องกลับไปหาครอบครัวดิ
ไม่ใช่25เปิด
มีร้านนี้ร้านหนึ่งที่ขยัน คงไม่ใช่คนที่นี่แน่ๆ
โอ้แต่เป็น ลุงด้วย
อันนี้ปิดซ่อม เมื่อกี้ออฟบอกว่าอะไรนะ
เมื่อกี้ไปดูเมนูของบาร์ตรงนั้นน่ะก็บอกว่าจะเห็นคนนั่งกินแต่น้ำอ่ะมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะว่าเมนูส่วนใหญ่จะเป็นเมนูง่ายๆแบบว่าขนมหรืออะไรนิดๆหน่อยๆก็มีเมนูอาหารแต่ว่ามันก็จะแพงมากแต่มีแค่ไม่กี่เมนูส่วนใหญ่จะเป็นน้ำแล้วก็พวกขนม snack ต่างๆ
ไม่จริงๆแล้วคือเขามีเอาไว้สำหรับให้คนนั่งไง เหมือนนั่งพักผ่อนนั่งผิงไฟ รับความอบอุ่นเข้าห้องน้ำอะไรประมาณนี้มากกว่า
อืม ก็เลยเวลาผ่านเดินผ่านบาร์ก็จะเห็นคนกินแต่น้ำก็เลยไม่ใช่เรื่องแปลก
อ้าวก็ถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากจะเข้าห้องน้ำแล้วเราไม่รู้จะเข้าที่ไหนอะเราก็สั่งอะไรกาแฟ น้ำอัดลมเสร็จปุ๊บขอเข้าห้องน้ำแล้วก็นั่งพัก ผิงไฟให้อบอุ่นแล้วก็ออกเที่ยวต่อก็เป็นที่พักผ่อนนะ
กาแฟก็ประมาณ20กว่า คูนาก็120กว่าบาท
เหรอกาแฟแก้วหนึ่งอะนะ120กว่าบาทเลยเหรอ
เออ
มันน่าจะมีที่ให้เข้าไปนั่ง ของจริงปะ วิของจริงด้วยอ่ะ ใช่ไหม เอาพวกของจริงปะ เขาว่าของจริงนะ
ระดับนี้เราเอาของปลอมได้ไง
นะ ข้างในเขาของจริงนะน่ะ ถ้ามันอยู่ในห้างเซ็นทรัลเราอาจจะต้องคิดว่ามันของปลอมอยู่แล้วแหละแต่นี่มันหาง่ายมาก
อันนี้ของจริง
อันนี้มันของปลอม <laughs> มีต้นสนสีขาว นี่ไงนี่ไงเป็นกระถางเลยนี่ไง เฮ้ยไปเล่นบอลกับเขา ถึงขั้นมาเตะบอลได้เลยนะเพราะว่าคนน้อยมาก
น่าจะมีเยอะ
นี่ปี2022จริงๆนะ
เก็บไว้เก็บ
เก็บไว้เก็บไว้อย่าไปมองอย่าไปมอง
เก็บ
เก็บของหวานไว้กินทีหลัง น่าแปลกใจนะที่เนี่ยมีคนเอเชียมาเดิน เยอะเลยแหละคือนี่คือเยอะแล้วนะ <laughs> แต่เห็นอยู่ประมาณ 2-3 กลุ่มอ่ะก็แสดงว่าที่เนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตจริงๆในเวลาก่อนโควิดอ่ะ คงจะแบบถนนนี่เต็มไปด้วยผู้คนแต่ตอนนี้ดูสิแต่อันนี้มันเป็นวันคริสต์มาสด้วยไงมันก็เลยแบบโล่งๆล้างๆมั้ง
ไม่รู้เวลาปกติมีคนไทยมามากแค่ไหน
ก็คงมีแหละเพราะที่นี่มันเป็นสถานที่ยอดฮิตเลยนะถ่ายทำ Game of Thrones
สงสัยตรง
ตรงไหนไม่รู้
ตึกพวกนี้เลย
ก็เหมือนสมัยของเราอ่ะที่เป็นเกาะเจมส์บอนด์ใช่ไหมเจมส์บอนด์ไอแลนด์ ก็ดังมาจากตรงนั้นนั่นแหละ โอ้ยอย่าไปมองทางขวานะ <laughs> อย่ามองอย่ามอง มองดีไหมเอ๊ะแต่ที่มองได้ อนุญาตให้มอง
เมืองเก่าและทะเล
เดินไปดูนิดนึงแล้วกัน
เมืองเก่าและทะเล
แสดงว่าตอนกลางคืนน่ะเขาต้องเปิดไฟแน่ๆ เราออกมาตอนกลางคืนกันไหม
อืมอืม
วันไหนวันนี้นะ อยู่ถึงเปิดไฟไหม อดใจไม่ไหวอ่ะขอดูก่อน โอ้โห นี่เราออกมาจากเมืองเก่าแล้ว เมื่อกี้เราเดินเข้าประตูนี้ เสร็จปุ๊บแล้วก็ตรงไปทางนี้ที่โล่งๆอ่ะ แล้วก็มาเจอโบสถ์นี้
เอ๊ะ
แล้วก็เดินออกมาทางนี้ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว มันเป็น เอากลับบ้านก็ได้มั้ง
เออเอากลับไปตกแต่งห้อง
น้ำสีฟ้ามากๆอ่ะ ดูวิวตรงนี้สิ สุดยอดของความสวยเลยอ่ะ
เฮ้ยลงได้ยัง ลงได้นะ
เฮ้ย มีข้อห้ามนี้ด้วยอ่ะ It is forbidden sex on the beach. It is forbidden to bring pet onto the beach. It is not allowed to swim behind the mark area. Mark area อยู่ตรงไหน ไม่มี อ๋อ นั่นไง นั่นไง ที่เป็นทุ่นๆน่ะ ทุ่นแดงๆอันนั้นน่ะ ก็คือให้ว่ายเฉพาะตรงนั้นหรือเปล่า When the red flag is raised, swimming is forbidden. It is forbidden to bring food and glass object in onto beach. ก็เดี๋ยวมันหกไง แล้วแบบ พวกแก้วอะไรเงี้ยมันแตกแล้วเดี๋ยวมันตำขาคนแบบบางคนเขาก็แบบซื้อเบียร์ซื้ออะไรมานั่งโก้งกันไงเขาก็เลยว่าห้ามไปเลยดีกว่า ไม่งั้นเดี๋ยวขวดเบียร์แตกแล้วมันก็ตำขาคนใช่ป่ะ เวลาคนเล่นน้ำอะไรอย่างเงี้ย ว่าแต่มัน sex on the beach ได้ด้วยเหรอ ตรงไหนวะ
แต่บันไดเนี้ยเขามาทำเพิ่มนะเพราะว่า มันมีของเก่าอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อ
ดีว่ามาทำบันไดดูดีมาก
เออ อันนี้คือบันไดเก่า อันนี้คือบันไดใหม่ โห ดีจังเลยเนอะ โห น้ำใสแจ๋วมากเลยอะ มันจะโดนไหมคลื่นมันจะมาถึงนี้ไหม เนี่ยดูดิคลื่นน้ำมันมาตรงเนี้ย มันมาขังไว้ตรงเนี้ย
เออ
สวยมากเลยเนาะ
ใช่ใช่
ไหนลองชิมดิว่ามันเค็มป่ะ อ่ะยุก็เอา ยุก็ทำ
นะ โอเคอยู่แล้ว
<laughs> ทำทุกเรื่อง โอ้โห เด็กโซนนี้แล้วโห ได้แค่นั้นแหละ <laughs> จะให้ถ่ายรูปเหรอ <laughs> ไม่บอกเลยนะ <laughs> เฮ้ยอย่าหนีดิ <laughs> เมื่อกี้นั่งอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะ แล้วก็ดีใจโอ้น้ำมันมาไม่ถึงหรอก มันมาไม่ถึงหรอก เต็มก้นเลย
อ่า เปียกก้นเลยหนาวสุดไหม
ไม่หนาวเพราะว่ามีหลายชั้น แต่นั่งตรงนี้มันรู้สึกดีมากเลยอ่ะ มันเหมือนแบบ เราเล่นน้ำอ่ะ แต่บังเอิญว่ามันหนาวไง แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่หนาวนะ น่าเล่นมากๆอ่ะ ลงมาถึงชายหาดแล้ว โอ้คลื่นอันนี้ใหญ่มากอ่ะ โอ้ยน่าเล่นนะ โอ้โห ดูคลื่นอันนี้ดิ จะถึงไหม คลื่นใหญ่มากอ่ะ ดูดิ ดูดิ ดูคลื่นอันนี้ดิ เฮ้ยสุดยอดอ่ะ นี่ไงนี่ไงนี่ไงคลื่นใหญ่ โอ้ยอันนี้คลื่นใหญ่มาก
มาแล้ว ยี่ห้อเดียว
ถึงแล้ว ไม่ได้ขึ้นมาดูจุดชมวิวนะ แต่ว่าในแผนที่ มันเขียนว่าซูเปอร์มาร์เก็ตก็เลยจะมาดูว่าเปิดไหมท่าทางจะปิดแฮะ เปิด 7 โมงถึง 3 ทุ่ม แต่วันนี้วันที่ 25 ธันวา ปิดคริสต์มาส ดันด้นขึ้นมาเพื่อปิดนะ
ทุกอย่างคูณห้า
จะรับอะไรดีคะ เอาที่ถูกที่สุดค่ะ ตึงนี่เลยค่ะ Coffee Espresso 11 คูน่า Turkish Coffee มันก็จะเป็นแบบที่มีกากอะกาแฟที่มีกากอะ15เอาทำไมแพงกว่าวะ
นั่นสิ
ปกติ Turkish Coffee มันจะถูกกว่านะ ก็คือคูณ5นะ คูณ5ให้หมดเลย คูณ5ให้หมดเลย เนสกาแฟครับ อันนี้นี่อันนี้โคคาโคล่า21 คูน่า คูณ5ไม่อยากจะคูณเลยว่ะ
แค่ 250 ml เอง
เดี๋ยวนะ tonic นะ tonic water นะ
อ๋อ
21 คูน่า ไม่อยากคูณเลยเนอะ คูน่า ไม่อยากคูณอะไรอย่างงี้ อันนี้อะไรอ่ะคัปปี้คืออะไรอ่ะ น้ำอะไรสักอย่างนะ juice
อ๋อจูส โห
21 แล้วก็ น่าจะเป็นเบียร์นี่ไงเขาเขียนเบียร์อุ้ยทำไมเบียร์ถูก เบียร์แบบราคาพอๆกับน้ำเปล่าเลยอ่ะ น้ำเปล่า 21 เบียร์25
มากกว่าอีก
รับอะไรดีคะอีก เอาน้ำไปแล้ว เป็น อาหารมื้อหลักแล้วกันนะคะ ออมเล็ตธรรมดามาก ไข่เจียว อ๋อมีใส่ชีสด้วย ใส่ชีสใส่แฮม 42 คูณ 5 ได้อะไร 200 กว่าเลยเหรอ
220
200 กว่า แฮมไข่ 42 นี่ค่ะ นี่ค่ะ กรีกสลัดค่ะ 55 คูน่าค่ะ เราเอาแค่นี้พอแล้วเนาะ เราสั่งแค่กรีกสลัด แล้วก็ ออมเล็ตเนาะ 42 กับ 55 แล้วก็เอากาแฟถ้วยหนึ่งแล้วกันถูกสุด 11 เป็นเท่าไหร่ละ 11 42 55
108ก็540
จ้ะ คนละ540 คนละนะ คนละ
ครับเอาเบียร์ดีกว่าราคาเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงได้ครึ่งลิตรเลย
อ้าว ปกติไม่กินเบียร์ไม่ใช่เหรอ
หมายถึงว่าถ้าให้เอาตามความคุ้มไง
คนละ ถ้าเกิดว่าจะนั่งกินร้านอาหารน่ะ ให้จำเอาไว้เลยว่ากินแบบปกติด้วยนะ ไม่ได้ว่ากินแบบงกๆนะกินแบบอิ่มๆนะ
อืม
ก็ 500กว่าบาทต่อคน
อืม คิดถึง
ต่อไปนี้เราก็จะไม่ได้นั่งกินร้านอาหารอีกต่อไป
คิดถึงแอลเบเนีย
<laughs> โอ้ยแอลเบเนียนี่นะ เรานั่ง วิ
ก็ไม่ได้บ่อยนะ
ไม่ได้บ่อยนะ
เป็นพวกงกไงขนาดถูกอย่างแอลเบเนียยังไม่ค่อยนั่งร้านอาหารเลย
เออ ใช่
เป็นพวกงก
มาที่นี่ต่อไปนี้เราคงจะต้องปรับจูนขึ้นกันใหม่ โอ้ นี่ไง กระเช้า วันนี้เขาปิดเหรอ Cable car ภาษา Croatian เขาเขียนว่าอะไรอ่ะ ชิคาร่าเหรอ ปิดหมดเลย ปิดอะ
ราคา
Cable car ปิดวันที่ 24 25 26 ค่ะ Merry Christmas ปิด 24 25 26 แสดงว่าวัน 27 เปิด เราจะมาวันไหนกันดี เดี๋ยวรอให้ฟ้าเปิดก่อน มันเป็น shuttle bus ไป airport ตี 5 8 โมง บ่าย 2 รถบัสไป airport 38 ยูโร
400
1,400 มันอยู่ใกล้นิดเดียวเองนะ
ถ้ายูโรเหมือนจะแพงขึ้นด้วยซ้ำนะยูโรเป็น 1,500นะถ้าจ่ายยูโรนะคูณ40ไปก็ประมาณ 1,600
โห
38คูณ40เอ้ย 1,500 1,520ใช้เงินทอน
ไม่แต่มันอยู่ใกล้นิดเดียวเองนะ จริงๆมันมีบัสไปด้วยนะ บัสปกตินี่แหละ ตอนแรกอะก็หาทางเข้าไม่ได้ใช่ป่ะ จะเข้าประตูเนี้ยมันไม่มีทางเข้า ทีนี้มาเจออันนี้ ป้ายนี้เขาเขียนว่า Graz Old City Graz แปลว่า Old City อ๋อ นี่ไงจริงด้วย มันเหมือนในเกมเลยเนอะที่เนี่ยเนาะ อ๋อ มันเป็น Game of Thrones ไง เงียบมากเลยอะ เรามาดูเวอร์ชั่นเงียบนะ แล้วเดี๋ยวอีกสัก 2-3 วันมาใหม่ ดูซิว่าจะเป็นเวอร์ชั่นแบบ ไหน อ๋อ เขาอาจจะอยู่ในยุโรปอยู่แล้ว ยุโรปมันก็เดินทางถึงกันได้หมด
อ๋อ โอเค
ว้าว ไปทางไหนก่อนดีอะ
ลงเลยเหรอ
ลงไม่เอา เดี๋ยวต้องขึ้นใช่ไหม เราต้องไม่ลง เราต้องไม่ลง เราต้องไปทางนี้ ที่นี่มีแต่ที่พักแบบเป็นอพาร์ตเมนต์ เยอะมาก ที่เป็นโรงแรมไม่ค่อยเห็น อ้าว อุ๊ย มีสนามบาสด้วยวะ เป็นสถานที่เล่นบาสที่สูงที่สุดในโลกไหม ที่เราเคยเห็นมา เพราะว่าตรงนั้นเป็นวิวเลยนะ เป็นวิวทะเลเลยนะ แต่มีที่กั้นเอาไว้ คือใครจะคิดแต่ว่ามันมีสนามบาสอยู่ บนนี้อ่ะ คิดดูดิ เป็นไปได้ยังไงอ่ะ ปกติแล้วเวลาสถานที่ท่องเที่ยวอ่ะ
อืม
มันจะต้องมีเป็น คือที่เที่ยวใช่ไหม แต่นี่คือแสดงว่ามีคนท้องถิ่นสามารถมาเดินเล่น มาใช้ชีวิต มาเล่นกีฬาก็ได้อ่ะ
อาจจะมีคนที่บริจาคพื้นที่ตรงนี้ให้ทำหรือเปล่า
อืมนะ
ข้างล่างอาจจะไม่มีพื้นที่มาก
เออ ใช่
อ่ะ
นี่มาจุดชมวิว
เอ๊ะ
นี่ไง นี่ไง
ไอ้ที่เห็นเป็นรูปไอคอนปราสาทคืออันนี้
ใช่ ต้องปีนขึ้นไปข้างบนไง เออ ไปข้างบนกันไหม โอ้โห สวยทุกมุมเลยเนาะ
อืมใช่
ไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าเกิดว่าก่อนโควิด แล้วก็เป็นช่วงที่ไม่ใช่คริสต์มาสนะ เป็นช่วงหน้าร้อนอ่ะ มันจะมีคนเยอะขนาดไหน ออฟนี่เห็นทางยื่นไม่ได้เลย จะต้องไปเดิน โอ้ยคลื่นแรงมากอ่ะดูดิดูดิ ดูดิดูดิ โอ้โห เดี๋ยวนะแล้วมันจะขึ้นมาตรงนี้ไหม
มันเป็นทางยื่นไม่เกี่ยว
เออไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
หินบังอยู่อีก
โหยน่ากลัว
อ๋อเขาสร้างทางยื่นไว้เขามีโต๊ะหินบังให้ไง
อ๋อใช่ใช่ โหยสวยอ่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนนั้นกัน
มีห้อง อยู่ตรงนั้นอ่ะเขาไปกันยังไง
ตรงนี้มันก็ลงไม่ได้นะ ตรงนี้ลงไม่ได้ มีถ้ำเล็กๆด้วยนะ ดูดิมีถ้ำเล็กๆอันนั้นด้วย
ให้เด็กวิ่งเล่น
ดูฉากนี้ดิ อย่างกับในฝันเลยเนอะ
น่าจะกระโดดไปยืนบนหินตรงกลางได้
ลงมาจากตรงนั้นแล้วก็ไต่ลงมาตรงนี้ นี่ไงทางลง
ก็ปีนลงอย่างเดียว
เนี่ยลงมีบันไดด้วย
แต่ตรงนั้นไม่มี
เออว่ะตรงนั้นไม่มีที่ลง เออแล้วใครเป็นคนสร้างเอาไว้น่ะ ไม่แน่นะมันอาจจะมีที่ปีนลงก็ได้ นี่ไงนี่ไงมันมีที่ปีนลง นี่ไงบันไดเห็นปะ แต่เราไม่ลงหรอกนะเรา ป๊อต
อ๋อ มาเดี๋ยวเดินลง
เฮ้ย เอาจริงเหรอ
เอาทำไมมันก็ไม่ได้อันตรายนี่
เอ๊ะวันนี้ออฟมาแปลกแฮะ เห็นปกติจะป๊อตป๊อต
ฝนตกก็มาหลบอยู่ตรงนี้
เออเนอะเป็นที่หลบฝนได้เลยนะ <laughs> ทำไมที่นี่สวยทุกที่เลยอ่ะสวยทุกจุดเลยอ่ะ นี่ไงมันลงต่อไปตรงนี้แล้วก็เข้าประตูนี้
แต่อันนั้นน่ะไม่กล้าลง
อ๋อนึกว่าจะลงไปตรงนั้นไงก็เลยสงสัยว่ากล้าได้ไง หุยมันมีสีอะไรแดงๆอ่ะ ไม่ใช่เลือดใช่ไหม อ้าวกล้าลงเฉยเลยเว้ย อ้าวกล้าลง
มันเกี่ยวข้องกับ นี่เป็นสีทาบ้านนั่นแหละ อาบลงมาทำไม
ฮะก็เห็นออฟลงมาได้
แต่ตรงนี้ไม่กล้า มัน ถ้าจะลงมันก็ลงได้แหละตรงนี้แต่มัน
อันนี้มันล็อกประตูอยู่ เราเคาะประตูดิก้งเก้งก้งเก้งเผื่อมีคนเปิด
ไปติดโควิดนะ
<laughs> เฮ้ยเราเพิ่งดู Resident Evil มา อันนี้เป็นสีทาบ้าน
รู้ว่าพีก้า
จะลงไปทำไมล่ะ ลงไปมันก็ไม่ได้มีวิวอะไรสวยๆมันไม่คุ้ม เจอจุดชมวิวอีกแล้วจ้า โอ้โหย สวยมากเลยอ่ะแมวที่นี่ก็อ้วนท้วนสมบูรณ์ เมียว ฟอร์ตนี้สูงมาก ขึ้นฟรีแต่เข้าอาจจะไม่ฟรีหรือเปล่า ว่าแล้วเชียว ขึ้นฟรีแต่เข้าไม่ฟรีค่ะ โอ้ยแต่สวยมากจริงๆเนาะ ยังอุตส่าห์เอาเก้าอี้มาให้เรานั่งเนาะ โอ้ย มีจุดชมวิวเยอะจัง ประเทศที่เราบอกว่ามันดีๆอย่างเงี้ยโอ้ยชมชื่นชม ราคาอาหารมันจะแพงใช่ไหม
เป็นไปตามค่าครองชีพของยุโรปอยู่แล้วมันก็ไม่แปลก
<laughs> อืม
แต่ถ้าเกิดประเทศแบบว่าที่เรามองว่ายังไม่พัฒนาแต่ว่าหรือกำลังพัฒนาแต่ว่า ราคาอาหารดันแพงเนี่ยอันเนี้ยคือไม่สมควร
นี่พูดถึงใครเนี่ย <laughs> แขวะตลอด
แต่เอามันก็ใช่อ่ะราคาขายต่างชาตินี่มันแพงอ่ะเกินไปอ่ะ
ไปดูเฉยๆใช่ไหม ดูไว้นะ เสร็จปุ๊บแล้วก็ไปซื้อทำเอง อุ้ยอันนี้เหมือนที่แอนเบเนียเลยอ่ะ
มันไส้กรอกแอลเบเนีย
เนี่ยที่เราเคยกินมาตั้ง3 เดือน
ตั้งหลายรูปคืออันเดียวกันหมดเลยนะ
<laughs> เห็นคนเขาเอาถังมาลองน้ำตรงนี้ด้วยล่ะ นี่คือเวอร์ชั่นเปิดไฟ เมื่อกี้มาแล้วยังไม่เปิดไฟ โอ้โห ตรงปราสาทเขาติดไฟสวยเลยอ่ะ
โอ้
มี2022ด้วย
โอ้โห
นี่ไงมีคนเดินเยอะแล้วแสดงว่าคนเขามาตอนกลางคืน
อืมเอ๊ะหรือว่าร้านจะเปิดตอนคืน
นี่ปี2022จริงๆนะ โอ้โห อุ้ยคนเยอะเลยอ่ะ เมื่อกี้ไม่มีคนเลยนะ
เฮ้ย เฮ้ย เหมือนร้านเปิด
โอ้ อันนี้รถดับเพลิงเป็น prop เหมือนกันไหม
นั่นสิ เขาจะให้เราขึ้นไปนั่ง
เออไหมไปเล่นรถดับเพลิงเหมือนงานวันเด็กอะไรอย่างเงี้ย โอ้ สวยเลยเนอะเอ้ยหมีไม่มีคนแล้ว
ไหน
เมื่อกี้เป็นเวอร์ชั่นไม่เปิดไฟ ตอนนี้เป็นเวอร์ชั่นเปิดไฟแล้ว Traditional Croatian Jewelry ไหน Jewelry อะ ที่เราเคยไป มาเก๊าใช่ไหม
เออ
แล้วข้างในมันจะเป็นห้างแล้วก็ตกแต่งด้วยตึกโบราณ แล้วข้างบนอ่ะ มันจะเป็นแบบเหมือนหลังคาที่เขาตกแต่งเป็นสีแบบนี้เลย สีฟ้าแบบนี้เด๊ะๆเลยนะ
อืม
แต่ว่าที่เนี่ยคือเป็นท้องฟ้าจริง ตึกก็ของจริง เป็นเมืองเก่าของจริง สุดยอดมากไม่น่าเชื่อว่าเราจะได้มายืนอยู่
อืม
แบบนี้นะ
ถึงจะดูคล้ายๆกันแต่ว่ายังไงของก๊อปของเลียนแบบก็สู้สถานที่จริงไม่ได้หรอก
ไม่เคยคิดว่าจะได้มาแบบนี้เลยนะ คิดว่าต้องรวยมากๆก่อนถึงจะสบายใจมาเที่ยวแบบนี้ได้แต่พอมาตรงนี้แล้ว รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะ อะไรอะไส้กรอก ไส้กรอกเหลืองไส้กรอกแดงไง
นึกว่ากล้วย นึกว่ากล้วยปิ้งกล้วยเหลืองกล้วยแดง
กล้วยปิ้ง <laughs> ทำไมเขาไม่ทำแบบพวกเครปเนอะ
ข้อเสียของยุโรปคือเรื่องของคาว
มีไม่ค่อยเยอะ นี่ต้นคริสต์มาส ต้นจริงปะ ต้นไม้จริงไหม ข้างในเป็นยังไง จริงนะเนี่ยเนี่ยของจริงเลยอ่ะ
เออใช่ใช่
เนอะ
สัมผัสได้ถึงความเนียน
เออหอมไหม
นี่กลิ่นจริง
ไม่ได้กลิ่นอะไรเลยว่ะ ไม่มีกลิ่นเลย อ่านว่าอะไรอ่ะดริชิกอย่างเงี้ยเหรอดริชิก มารินดริชิกเงี้ยปะ แต่ว่ามันเหมือนกับว่าให้สัมผัสตรงนี้เหรอหรือว่าให้ขึ้นไปนั่ง
เฮ้ย
อ่ะมันเหมือนเป็นที่นั่งเลยนะให้เด็กขึ้นไปนั่งอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
มันเป็นสีทองทองตรงนี้แสดงว่ามีคนมาสัมผัสแสดงว่าต้องมีคนขึ้นไปนั่งเชื่อดิ <laughs> คนจับจมูกให้โด่งใช่ปะ ไม่แต่เขาคิดว่าน่าจะเป็นคนขึ้นไปนั่งนั่นแหละ เพราะว่าดูดิมันตรงมันลอกตรงนี้ถ้ามันลอกเฉพาะที่เขาก็ต้องจับเฉพาะที่ใช่ปะ แต่นี่คือมันลอกตรงนี้หมดเลยอะเนี่ยตรงนี้ก็ลอกตรงนี้ก็ลอกแสดงว่าต้องมีคนขึ้นไปนั่ง
ให้จีขึ้นเป็นนั่ง
เค้กอันนี้สวย
น่ากิน
ตอนแรกนะก็เข้าใจว่าวันคริสต์มาสเนาะเขาจะเปิดเพลงอะไรนะ Jingle Bell Jingle Bell <laughs> ไม่เห็นจะมีเพลงนี้เลย
อืม
<laughs> มันเป็นเพลงของเด็กๆมากกว่าไหม
ก็ดูการตกแต่งก็โอเคแต่ว่ายังการตกแต่งน้อยไปหน่อย สำหรับช่วงเทศกาล
เป็น คืนที่เงียบมาก ไม่เคยคิดว่าวันคริสต์มาสจะเงียบ ไม่รู้ที่อื่นเป็นยังไงนะ
อาจจะช่วงโควิดด้วยแหละไม่ให้รวมกลุ่มอะไรเงี้ย
อ๋อใช่ใช่ เขาเขียนแบบเนี้ยว่าถนนนี้เป็นทางเดินสาธารณะนะอย่านั่งตรง บันไดขวางทางคนอะไรประมาณนี้ก็เลยเข้าใจว่า เวลาปกติอ่ะคนต้องเยอะแน่ๆเลยแล้วก็คนจะชอบมานั่งตรงบันได
อย่าหยุด